ไปสอนการตลาดให้ธุรกิจอสังหาที่มูลค่ารวมกว่า 1,500 ล้านบาท รอบนี้เอมมี่ได้มีโอกาสมาสอนการตลาดแบบ private ให้กับธุรกิจสนามกอล์ฟ Pinehurst และธุรกิจอื่น ๆ ในเครือ เช่น คอนโด ทาวน์โฮม หอพัก และสปา พร้อมทั้งจัดเวิร์กช็อป training ให้กับทีมการตลาดเกือบ 10 ท่าน เนื้อหาที่สอนวันนี้จัดเต็มมากทั้ง Marketing Branding และการทำคอนเทนต์ สอนตั้งแต่ Basic ถึง Advanced ตั้งแต่การทำ Research หาความต้องการของลูกค้า การสร้างจุดเด่นที่แตกต่างจากคู่แข่ง การสื่อสารที่โดนใจ และดึงดูดลูกค้าในยุคนี้ ไอเดียการทำคอนเทนต์ที่สดใหม่ ตลอดจนให้คำแนะนำอื่น ๆ ด้านการตลาดที่ตอบโจทย์ และช่วยแก้ปัญหาต่อยอดในธุรกิจของนักเรียนได้ค่ะ ไฮไลท์ที่สำคัญในการสอนแบบ private คือครูเอมมี่จะขอข้อมูลของนักเรียนอย่างละเอียดเพื่อไปศึกษาและทำการบ้านมาให้ก่อน เตรียมการสอนวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่ง แนะนำและบอกครบทุกจุดว่าควรพัฒนาอะไรบ้าง รวมถึงมีการให้นักเรียนได้ลองทำเวิร์กช็อปนำไอเดียที่ได้ไปต่อยอดทำเองต่อได้ทันทีหลังเรียนจบ ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆแล้วจบไปแน่นอน แต่มีแผนการที่ชัดเจนทุกธุรกิจค่ะ และนี่ก็คือ feedback หลังเรียนที่นักเรียนส่งมาให้อ่านแล้วใจฟูสุดๆ ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจให้เอมมี่ไปแชร์ความรู้ดีๆนะคะ ทุกท่านต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆเลย ใครที่อยากตีกอล์ฟแนะนำว่าลองมาที่ Pinehurst เลยค่ะ มือใหม่ก็เล่นได้นะ เพราะว่าที่นี่เขามีโปรสอน มีอุปกรณ์ให้เช่าครบจบ มาตัวเปล่าก็เล่นได้เลย ส่วนมือโปรก็รับรองว่าถูกใจ เพราะที่นี่กรีนดีมากๆ เขามีโรงแรมและรวมทุกอย่างครบจบเลยค่ะ ห้องพักสระว่ายน้ำสปาร้านอาหารเหมาะกับการมาพักผ่อนสุดๆเลย ก่อนกลับก็โชคดีมากนะคะ ที่ได้มีโอกาสเจอพี่โบกับพี่เผือกและชาวแก๊งที่เขามาตี night golf ที่นี่ด้วย เลยขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักหน่อย
ฝากเพจ Marketing101 byAimmie ด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้หากแบรนด์ไหนสนใจอยากให้เอมมี่ไปสอนการตลาดแบบ private หรือจัด training เฉพาะแบรนด์ให้พนักงานแบบนี้ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ รับจำนวนจำกัดต่อเดือนนะ